นะวันนี้วินมีรถกระบะนะหนึ่งคันมานำเสนอนะครับคันนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆนะ Mitsubishi ครับไททันนะ 2.5 GLX นะ Mega Cab นะครับเกียร์ manual ปี 2020.21 ครับผมนะราคาหลังหักส่วนลดแล้วเหลือ 437,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ รถปี 20.21 ราคา 437,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงมีอะไรให้บ้างนะนี่เลยเริ่มจากโฉมหน้าของเขาก่อนเลย สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car ครับผมนะวันนี้วินมีรถกระบะนะหนึ่งคันมานำเสนอนะครับคันนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆนะราคาก็ถูกอีกต่างหากนะครับคันนี้เป็นเจ้า Mitsubishi ครับไททันนะ 2.5 GLX นะ Mega Cab นะครับเกียร์ manual ปี 2020.21 ครับผมนะไมล์แค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับราคาหลังหักส่วนลดแล้วเหลือ 437,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ รถปี 20.21 ราคา 437,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 7,198 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตลอดอายุสัญญากันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไง มีอะไรให้บ้างนะ เริ่มจากโฉมหน้าของเขาก่อนเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นโฉมหน้าที่เป็น All New Mitsubishi Triton เรียบร้อยนะครับผมคันนี้เป็นตัวเรียกว่าตัวเตี้ยแล้วกันนะครับผมกระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับผมนี่มีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหล่อมากๆ แล้วก็กันชนเขาเนี่ยก็จะมีตัดโครเมียมนะกับสีขาวดูหรูหราแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยนะครับ นี่คันนี้ได้ล้อแม็กมาด้วยนะครับผม ล้อแม็ก ใหม่เลยนะ แล้วก็ยางปี 21 เลยนะครับผมยางก็ใหม่มากๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็เรียกว่าพร้อมใช้งานนะ พร้อมหล่อเลยนะครับผมคันนี้ก็รถสวยเดิมๆ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะ เป็นโครเมียมด้วยนะครับผมมือเปิดประตูเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านในกันบ้าง แล้วก็นี่มีกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ก็ด้วยความเป็น Mega Cab นะครับ cab เปิดได้นี่ทั้งสองฝั่งนะครับปึ๊บแล้วก็สังเกตที่น็อตหัวประตูได้เลยนะครับ เดิมๆไม่มีไขไม่มีแกะนะครับ โครงสร้างเดิมรถสวยแน่นอนไมล์น้อยผ่อนถูกอีกต่างหากนะครับ ได้รถใหม่ๆด้วยนะครับ Mitsubishi Triton ใครหาอยู่ลองเข้ามาดูเลยนะครับผม นี่ผมแกะให้ดูสักเล็กน้อยนะนี่โครงสร้าง เดิมๆนะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะครับผม ไม่มีซ่อมแน่นอนนะฮะผมรถใหม่ๆแบบนี้นะครับด้านหลังก็ตามสไตล์กระบะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ตัวนี้มีเขาเรียกว่าแม็ก liner มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ชึบนี่มีแม็ก liner ติดมาพร้อมใช้งานเลยนะฮะ ไฟท้ายกันบ้างนี่ก็ด้วยความเป็น gen ใหม่นะไฟท้ายก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ดูโครงสร้างด้านหลังกันบ้าง ชึบ นี่ฮะฝากระโปรงหลังก็เดิมๆนะ ไม่เคย โดนจิ้มหรือ มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนี่น็อตตามจุดนะครับเดิมๆรอยอาร์ครอยเชื่อมนะครับเดิมๆไฟไม่เคยไขไม่เคยแกะนะครับเรียกว่าใหม่มากๆแล้วก็ราคาดีต่างหากนะไม่ว่าจะเป็นราคาตัวรถนะหรือค่างวดนะครับผมและที่สำคัญนะครับ สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะรถกระบะเรียกว่าเรทเท่ารถเก๋งเลยก็ยังได้นะครับลองเข้ามาสอบถามกันดูนะครับผมนี่ล้อล้นนิดๆนะนิดเดียวนะครับอันนี้ผ่านตรวจผ่านแน่นอนนะครับ แล้วก็ ดุมล้อกับน็อตเนี่ยเป็นสีเงินสีน้ำเงินนะก็ตัดกับสีล้อได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวเข้าไปดูออปชั่นภายในกันดีกว่า นะครับชึบ คันนี้ก็ด้วยความเป็นรถ กระบะเนาะแล้วก็เป็น2ประตูด้วยเป็นแคปนะครับก็เรียกว่าเน้นใช้งานแล้วกันนะออปชั่นอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายนี่คันนี้ใหม่มากๆนะไมล์เพียงแค่ 32,000 โลนะครับ 32,000 โล นี่ครับกระจกปรับพับออโต้แล้วเรียบร้อยนะไม่จำเป็นต้องเอื้อมมือไปเปิดปิดนะครับผมนี่พวงมาลัย multifunction 1ฝั่ง นี่โหเครื่องยนต์ นิ่มมากนะครับผมนี่เกียร์ คันนี้เป็นเกียร์กี่ speed เนี่ยเดี๋ยวนะ5 speed นะคันนี้เป็นเกียร์5 speed นะครับผมหัวเกียร์เขาแต่งมาเรียบร้อยนะเจ้าของเก่าครับ ตัวนี้ก็เป็นวิทยุนะ เดิมๆนะครับสามารถใส่แผ่นซีดีได้นะครับแอร์ก็ปรับแบบ manual ออปชั่นไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายดีกว่าแต่ถ้าเทียบกับความคุ้มค่ากับราคาตัวรถที่จ่ายไปเนี่ยที่ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะเลยและที่สำคัญนะฟรีดาวน์ออกรถ999 บาทก็ยังได้นะครับส่งเซ็นเอกสารได้ทั่วไทยเลยนะครับอยู่ที่ไหนก็ออกรถที่ Perfect ได้ ไม่เชื่อมาลองได้นะครับผม เรียกว่าหล่อมากเลยนะโฉมนี้นะครับผมภาษีเต็มเลยนะปี66นะครับผมนี่ด้านหน้าอันนี้โอเค นี่ก็เรียกว่ารถเนี่ยเราได้เข้ามาแบบนี้เลยนะ ใหม่มากๆเลยนี่ครับฝากระโปรงดูไม่เคยไขไม่เคยแกะนะ ไม่เคยไขไม่เคยแกะเลยเครื่องยนต์ Common Rail นะครับผมนี่คานหน้า น็อตไฟหน้านะครับทั้งสองฝั่ง รอย marker ต่างๆนะครับ อยู่ครบเดิมๆจากโรงงานนะ ปี 20.21 นะ ใหม่มากๆเลยนะครับผม ใหม่กว่านี้ก็ต้องไปที่โชว์รูมป้ายแดงแหละ แต่ว่าออกรถ 999 บาทเหมือน Perfect ไม่ได้แน่นอนนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ 2.5 GLX Mega Cab คันนี้นะครับผม ปี 2020.21 นะครับผมไม่แค่ 32,000 โลนะครับ ราคาขายหลังหักส่วนลดสุทธิแล้วเหลือเพียงแค่ 437,000 บาท ผ่อนเพียงละ 7,198 บาทเท่านั้นเองตลอดอายุสัญญาเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อทิ้ง ID Line ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะครับ ฝ่ายขายทุกคนยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ